แม่ถ่ายบรรยากาศแป๊บนึง นี่เป็นบรรยากาศ เอ่อ ที่ที่เจ พักนะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้จะอรุณสวัสดิ์ไหม <laughs> ตอนนี้ประมาณสิบโมงแล้วนะคะ โอ้ยังไม่ถึงประมาณเก้าโมง เออ เจก็ออกมาซื้อขนมปังนะคะ อยากได้ขนมปังของ เอ่อ จอร์เจียนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่จอร์เจียนะคะ เจออกมากับน้องนิวสองคนค่ะ แล้วตอนเช้านี่คือแบบ บรรยากาศเงียบสงบมากเลยไม่มีคนเลยทุกคน ประมาณตอนนี้ประมาณสาม เอ่อ วันนี้นะคะเป็นวันที่สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็ คืนนี้จะไปเคาน์ดาวน์อะไรยังไงกันเป็นวันหยุดอะเนาะ มันน่าจะเป็น เพราะวันหยุดก็เลยคนน้อยเงียบมากนะคะ เจมาพักที่จอร์เจียที่ Tbilisi เนี่ยก็คือมาพักเป็น Airbnb นะ เราไม่ได้ เอ่อ พักที่โรงแรมนะคะ Airbnb ก็จะค่อนข้างสะดวกในการทำอาหารอาหาร แล้วก็ที่พักเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะ เจชอบพักที่ Airbnb คือสามารถพักแบบเป็นห้อง เป็นห้องแบบ เป็นห้องเหมือน เอ่อ อพาร์ตเมนต์ เหมือนพวกคอนโดอะไรเงี้ยนะคะ มีส่วนครัว มีส่วนห้องนอน ห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างกว้าง เหมาะกับ คนมีเด็กด้วย <laughs> เพราะว่าน้องนีเขาจะชอบเดินสำรวจนู่นสำรวจนี่ ถ้าเกิดพักผ่อนแคบๆเนี่ยเขาจะเบื่อง่าย แล้วก็ต้องออกมาเดินข้างนอกบ่อย โอเค ไปดูบรรยากาศยามเก้าโมง <laughs> ของ Tbilisi นะคะ นี่เรามาแวะซื้อขนมปังร้านนี้นะคะ ยามเช้าค่ะ อองเทร่ นี่ก็บรรยากาศรอบๆ <laughs> โอเค เราตัดภาพกันมาที่ช่วงบ่ายเลยนะคะ ช่วงเช้าก็อยู่แต่ใน เอ่ออพาร์ตเมนต์นะ เราไม่ได้ไปไหน อุ๊ยของหล่น ตอนนี้เจมาเดินอยู่ที่ถนน เป็นถนน main นะคะของ Tbilisi เลยนะคะ ก็เหมือนกับเป็น shopping street เป็นถนนแบบ เดินได้เรื่อยๆยาวๆ มีร้านขายของ มีนู่นมีนี่ขาย มี park มีพวกเอ่อตึก ทำการทางราชการอะไรพวกนี้นะคะ ก็ให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะ ตอนนี้ยังไม่มืดนะคะ เขามีจัดตกแต่งแบบแนวคริสต์มาสหรือว่าเป็นพวกปีใหม่เนาะ มันก็จะมีไฟมีอะไรตกแต่ง ตอนนี้มันยังไม่ได้เปิดไฟเป็นช่วงกลางวัน ก็จะเห็นระดับหนึ่งแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวให้ดู นี่ทุกคนเห็นไหมตรงถนนเนี่ยค่ะ บนถนนเลยอ่ะเขาเขาห้อยเป็นแบบดาวนะคะ
Gezmeye
ตอนนี้เราเห็นเป็นสีขาวๆเป็นรูปดาวนะตอนคืนเขาเปิดไฟแบบตรงนี้เหมือนแบบสวยมาก แนวแบบ fairy แนวแบบฝันๆเลย คือเหมือนจะมีมีดวงดาวห้อยระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้าอย่างเงี้ยคนขับรถจะเห็นแล้วแบบสวยมาก นี่ข้างทางก็จะมีคนมาวางแผงเปิดแผงขายแบบนี้เหมือนกันนะคะ ตอนนู้นก็เป็นแบบป๊อปคอร์น hot wine อะไรแบบนี้ นี่ข้างทางก็มีน้ำผลไม้ขายเออ จริงๆเขาก็มีความเป็นมี street food บริการอยู่นะคะ น่ากินเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ช่วงหน้าเทศกาลเขามีขายแบบนี้หรือเปล่านะ ถ้าใครเคยมาช่วงที่แบบว่าไม่ใช่หน้าเทศกาลนะ บอกได้นะคะ คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ทางถนนเนี้ยคือคาเฟ่เยอะมากนะคะ ร้านขายของ แบรนด์ไม่ถึงกับแบรนด์เนมนะ แต่ก็มีแบรนด์แบบ เอช แอนด์ เอ็ม อะไรอย่างเงี้ย มี Zara อย่างเงี้ยมี แล้วก็เป็นคาเฟ่ ร้านอาหาร เออ มัน มัน มันเป็นเชิงแบบ ไม่ถึงขั้น high-end แบรนด์นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้คือมันเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมด้วยหรือเปล่านะ คนอาจจะแบบว่ากลับต่างจังหวัด หรือว่านอนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวออกมาเขาดาวน์ตอนคืน เจรู้สึกว่ามันคนมันน้อยอะ <laughs> ไม่ได้คนเยอะนะ เมื่อกี้เข้าไปในห้างมานะคะ คนก็ก็มีก็คือเดินแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้นแน่นห้าง นะ อาจจะเป็นเหมือนบ้านเราที่แบบว่ากลับต่างจังหวัดไปฉลองกับครอบครัว หรือเปล่าไม่รู้ เอ่อ แต่ว่าที่เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องศาสนาเนาะ ที่นี่เขาเป็นศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะคะ เขาจะจัด เอ่อ วันที่คริสต์มาสจริงๆอ่ะก็คือวันที่เจ็ด เอ่อ มกราคมนะคะ ก็คือเป็นวันที่เจ็ดมกราคมยังยังไม่ถึงเนาะ แต่ว่าเขาก็มีการเขาดาวเหมือนทั่วโลกที่เขาดาวกันนะคะ อย่างเจอยู่ตอนที่เจอยู่รัสเซีย คือช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เงียบมากตั้งแต่วันที่หนึ่งนะแต่วันที่ตั้งแต่สามสิบเอ็ดนะเขาเขาเขาดาวเหมือนกัน แต่หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งเป็นต้นไปถึงวันที่เจ็ดเนี่ยคือปิดเลย ทุกอย่างปิดหมดนะคะอาหงอาหารอาหารเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่มีนะคะ ต้องทุกคนจะซื้อของตุนวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดซื้อของตุนแล้วอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย ก็ไม่รู้ที่นี่จะเป็นไงนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูถ้ามีโอกาสนะคะ อืม แต่ละร้านเขาก็มีการตกแต่งคริสต์มาสปีใหม่นะกระจุกกระจี อ่าร้านนี้สวยอ่ะ นี่ทำอะไรลูก <laughs> อ่ะฮะ เจ๊ <laughs> เพิ่มเติมข้อมูลนะคะ ก็คือ ที่จอร์เจียเนี่ยเขาดังเรื่องไวน์นะคะ เขาเป็นประเทศที่มีไวน์แรกๆของโลก ไม่แน่ใจว่าแรกสุดไหม ประเทศแรกสุดไหมที่มีไวน์ของโลกนะคะ แต่ว่าเขาโด่งดังมากนะคะ เพราะว่าที่นี่ปลูกองุ่นดีนะ แล้วก็บ่มไวน์เก่ง ใครมาก็อย่าลืมชิมไวน์ที่นี่นะคะ ไวน์มีเยอะมากนะ ไม่ใช่แค่ โอ๊ยทำไมตรงนี้คนเยอะล่ะ นี่คนเยอะมากเลย ไม่รู้ เป็นร้านคาเฟ่เล็กมากนะ เล็กแบบเล็กๆเลยอ่ะ เล็กไม่ถึงเมตรอ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมคนต่อ แล้วเราไม่ต่อเพราะว่า มีลูกเล็กนะ สมัยก่อนสู้สุดใจเลย ตอนนี้ไม่สู้นะคะ เอามาต่อกันเรื่องของไวน์ก็คือไวน์มีเยอะมากนะคะ ไวน์หมักนู่นหมักนี่หมักนั่นหลายผลไม้นะคะ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะ ราคาคือถือว่าถูกแล้วหลักร้อยหลักแบบไม่ไม่เกินพันก็คือหลักร้อยแบบร้อยต้นๆอ่ะก็มีก็สามารถลองชิมได้ แต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อคือรสชาติไม่เหมือนกัน ใครสายแบบสายแอลกอฮอล์นะที่นี่คือสวรรค์ <laughs> นะคะ ก็มากันได้ทุกทุกช่วงนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นผ้าหน้าเทศกาลหรือฤดูหนาฤดูหนาว ขอโทษนะคะ ลิ้นพันกันมากแล้วก็อากาศมันหนาวนะ ปากจะแข็งๆนิดนึงเดี๋ยวจะพูดช้าๆ โอเคค่ะ ร้านหนังสือข้างทางนะคะ หนังสือเก่ามือสอง น่าจะเก่าเลยแหละ ไม่น่าจะใช่แค่มือสอง เออ มันได้บรรยากาศเด้อ ใครชอบหนังสือ ป๊อปคอร์นจ้า เหมือนเขาเพิ่งตั้งแผงขายนะคะเนี่ย ถ้ามาเย็นกว่านี้น่าจะมีของขายเยอะขึ้น แล้วก็ คนเดินเยอะอยู่นะ เดินเดินมาอยู่ก็มาเจอถนนเส้นนี้นะคะ เขาขายภาพเขียนเนาะ วางกันแบบกับสเต็ปกับเอ่อบันไดแบบนี้เลย คนก็มายืนดูจับจ่ายใช้สอยอยู่นะคะ เออ โอ้ข้างในคืออะไร สักอย่าง
Смотрите, проверяйте. Ну что, проезжать?